รหัส004วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของนันทนาการนะครับผม มีทั้งหมดอยู่4อย่างนะครับ มีความสำคัญระดับบุคคล มีครอบครัว และก็กลุ่มหรือคณะ แล้วก็ชุมชนครับผม ไปเริ่มเลยครับ ความสำคัญระดับบุคคล ในประชาธิปไตยบุคคลย่อมพอใจในความรับผิดชอบและสิทธิของเราตามความจริง แล้วสิทธิของเราเนี่ยมาสรุปได้เป็น4อย่างดังนี้ครับผม1บุคคลแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาว่างของตนเข้าร่วมกิจกรรม ทำเรื่องกิจกรรมเนี่ยมันจะให้ประโยชน์ด้านจิตใจและอารมณ์สังคม และให้แบบไงครับทำให้สมรรถภาพร่างกายดีขึ้นด้วย2บุคคลแต่ละคนมีความรับผิดชอบตามกฎหมายที่จะสนับสนุนนันทนาการโดยการเสียภาษีให้กับรัฐบาล ซึ่งเป็นฝ่ายจัดการ เครื่องอำนวยความสะดวก แก่ให้เลือกการนันทนาการให้แก่ประชาชน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกครับ แต่สมัยนี้ก็น่าจะ <laughs> อย่างว่าครับ3บุคคลแต่ละคน ย่อมมี ความรับผิดชอบทางด้านจิตใจหรือทางศีลธรรมอันเป็นอันสนับสนุนและความช่วยเหลือต่างๆโดยผ่านการอาสาสมัครทั้งหลายอันเป็นมูลฐานของการนันทนาการของประเทศเรา อันนี้ก็ใช่ครับผม บุคคลแต่ละ คนย่อมมีความรับผิดชอบที่จะอุทิศเวลาว่างของตัวเองเพื่อบริหารต่อชุมชน ย่อมมีความพึงพอใจและความพอใจเพื่อช่วยเหลือบริการแก่ชุมชนเมื่อใดกระทำแล้วจะทำให้มีความสุขพอใจในสังคมเสรีประชาธิปไตยครับผม2ความสำคัญ ระดับแบบครอบครัว นันทนาการรูปแบบครอบครัวนี่ก็คือประมาณว่า ช่วยพ่อแม่อะไรประมาณนี้ครับปลูกผักเลี้ยงอะไรเลี้ยงปลูกกล้วยอะไรก็แล้วแต่ครับ อันนี้3กลุ่มหรือคณะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วครับจะต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าสมมุติอยู่คนเดียวมันก็ จะผิดปกติ แต่ก็ไม่บางคนก็อยู่คนเดียวได้เรื่องเขา อันนี้ก็ผมจะอธิบายให้ฟังมนุษย์เป็นสัตว์สังคมย่อมมีการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะเป็นสโมสร แล้วจะเกิดความสามัคคี หรือจะเกิดความแตกแยกก็แล้วแต่ตัวบุคคลไป แต่มันจะเกิดขึ้นยากครับถ้าขาดนันทนาการเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ ใช่เรื่องพวกนี้จะต้องมีนันทนาการในการเชื่อมสัมพันธ์อย่างเช่นการพูดคุยการทำความรู้จัก แล้วก็มีความแลกความคิดความเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผม ความสำคัญสำหรับชุมชน อันนี้ ก็เป็นประมาณว่า การจัดนันทนาการในชุมชนก็คือประมาณทำให้ผู้คนในชุมชนได้เริ่มพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้อยู่ต่างใครต่างอยู่อะไรประมาณนี้ ทำให้ชุมชนไม่เงียบเหงาจนเกินไป ครับผม เสร็จแล้วครับผมขอบคุณครับ